อ่าก็ ขอเจริญพรบรรดาญาติโยมทุกท่าน พระครูบาแสงชัย รกฺขิตจิตโต เจ้าอาวาสวัดป่าหม่อมเจ้าสมาคมจิตติยากร เอ่อในนามองค์ที่ปรึกษา ในฐานะองค์ที่ปรึกษา รางวัลคนดีศรีอีสานก็ขอแสดงความยินดี เอ่อปิติกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติอันนี้ทุกๆท่าน ก็ สืบเนื่องจากสังคมที่ ของเราทุกวันนี้มีทั้งคนดีและคนไม่ดีประกอบกันอยู่ ซึ่งสังคมคนดีก็ควรได้รับการสนับสนุนให้ ได้รับการเชิดชูเกียรติเพื่อเป็นรางวัลสำหรับคุณงามความดีที่ประกอบให้กับสังคมในภาค เอกชนหรือว่าภาครัฐก็ต้องให้การสนับสนุนทุกท่าน สังคมที่อุดมไปด้วยหมู่มวลคนดี ส่วนใหญ่ ย่อมนำมาซึ่งความสุขความสงบสันติสุขร่มเย็น เพราะคนดีคือคนที่ยึดมั่นในคุณธรรม ปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือได้ว่าเป็นผู้ประพฤติ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยสติและปัญญา มีศีลมีคุณธรรมค้ำจุน เปรียบเสมือนมีทรัพย์อันมากด้วยคุณค่าและงดงามอยู่ในตน ย่อมมีแต่นำมาซึ่งความเจริญ จากผลของ การคิดดีทำดี ส่วนคนที่คิดไม่ดี ทำไม่ดี ย่อมนำมาซึ่งความเสื่อม ไม่ต่าง ไปจากมีหัวใจมืดมน ชีวิตทั้งชีวิตจะไม่มีวันมองเห็นแสงสว่าง แห่งความดีตลอดไป การมอบรางวัลคนดีศรีอีสาน ในครั้งนี้เป็นปีที่ สี่สิบห้า คือการต่อยอดอุดมการณ์ การคิดดีทำดี พูดดี ด้วยใจของคนดี คือสิ่งที่ควรค่า ในการจรรโลงไว้ ให้หยัดยืนอยู่คู่กาลเวลา เป็นนิมิต ของชาวร้อยเอ็ดที่จะได้รับ การ โปรยหว่านเมล็ดบุญ แห่งคุณงามความดีลงในแผ่นดิน และ หัวใจ ของผู้คน ขอให้ผลแห่งการ ทำความดีในครั้งนี้ จงสำเร็จ สมความตั้งใจทุกประการ เจริญด้วยธรรม อย่างหาที่สุดมิได้ คนมีคุณธรรมคือคนดีที่ควรยกย่องเชิดชู นับถือให้เกียรติ เก็บไว้ในความทรงจำ ให้เป็นมรดกธรรม สืบต่อ งอกเงย งดงาม ด้วยหัวใจหลายๆชีวิต ตราบนานเท่านาน แล้วก็ขอให้ทุกท่านเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ประกอบด้วยอายุวรรณะสุขะพละ อายุวัณโณสุขังพลัง
วันเวลาที่ฟ้าลิขิต ทางเดินชีวิต ฟ้าคลื่นชะตา จากไออุ่นแผ่นดิน ด้วยหยาดน้ำตา สิบสี่ฝนชีวา สู่ฝั่งฝากฟ้าแสนไกล ความรู้จากครูเชิดชูปัญญา รับใช้ประชา นักรบกล้าเถิดฟ้าชาติไทย ความรักงดงามล้ำค่า ด้วยความห่วงใย ปล่อยวางทุกอย่างด้วยใจ สู่โลกใหม่ ชายคาป่าธรรม พยุงแสนต้น ตากแดดตากฝนคอยปลนนิบัติ ให้สายลมพัด ยืนหยัด ให้ฝนชุ่มช่ำ มีศาสนา เจิดจ้า โลกลาด้วยธรรม เหนี่ยวใจยึดนำ ด้วยธรรมครูบาแสงชัย วัดป่าหม่อมเจ้าสมาคมกิติยากรคอยเอื้ออาทรด้วยพรคำสอนป้อนใจ พดุงศาสนา รักษาธรรมชาติเอาไว้ ครูบาแสงชัย หัวใจธรรมที่น้องบัวแดง พยุงแสนต้น ตากแดดตากฝนคอยปลนนิบัติ ให้สายลมพัด ยืนหยัด ให้ฝนชุ่มช่ำ มีศาสนา เจิดจ้า โลกลา ด้วยธรรม เหนี่ยวใจยึดนำด้วยธรรมครูบาแสงชัย วัดป่าหม่อมเจ้าสมาคมกิติยากรคอยเอื้ออาทรด้วยพรคำสอนป้อนใจ พดุงศาสนา รักษาธรรมชาติเอาไว้ ครูบาแสงชัย หัวใจธรรมที่น้องบัวแดง ครูบาแสงชัย หัวใจธรรม ที่น้องบัวแดง